สวัสดียามเย็นของวันที่หก สิงหาสองพันหกสิบสี่ กลุ่มครัวอิ่มอร่อยติดดาว ผมชัยยนต์ครับ วันนี้เมนูผม บ้านๆง่ายๆ ทอดปลาช่อนแดดเดียว ตำแจ่วข่า เปียกๆจักหน่อย แล้วก็ เอ่อกินกับหน่อไม้แล้วก็ เอ่อบักลอยภาษากลางเอิ้นว่าหยังว่าบักลอย ไม่ใช่บักบวบนะบักลอยนะ กินเท่านี้ครับมื้อนี้เดี๋ยวกับอีกอย่างหนึ่ง ไข่เจียวไอ้ใส่ผักชะอม ผักชะอมไข่เจียวนะ ผักขาเออผักขานี่ครับ มื้อนี้มีมีเมนูเท่านี้ แล้วก็เพื่อนสมาชิกนี่มื้อแลงเพิ่นยังกินน้อ มีหยังก็ show off show off บอกสูตรทำข้าวได้ยิ่งดี นะครับ ทอดปลา ปลาช่อนแดดเดียวซื้อจากแมคโคร นี่ไง ปลาช่อนแดดเดียว ซื้อจากแมคโคร ถุงหนึ่งก็ สองร้อยหกสิบบาทมั้งประมาณเนี้ยอยากกินเจียวอยากกินปลาทอด อยากนึ่งอยู่หันมันโดนทอดนี่ละง่ายไม่ดี ครับวันนี้ค่อยนอนรับฝันดีมีความสุข ขอให้ฝันดีเจอแต่ในสิ่งดีๆ ในความฝันนอนหลับเต็มอิ่ม บ่ต้องละเมอตื่นตอนกลางดึกแล้วนอนบ่หลับ เนาะครับเนาะความเครียดธรรมดาล่ะผมก็เป็นบ่อยตื่นตีสาม ตื่นมาจั่งใดก็บ่หลับสอดแจ้งคัก แต่ว่าก็บ่เมื่อยบ่เพลียดอกแนวบ่ได้กินเหล้ากินยา บ่ได้สูบบุหรี่นอนพักผ่อนเต็มอิ่ม ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพอทำเสร็จแล้วผมจะถ่ายรูปลงว่ามันผ่านบ่ หรือมีคลิปอีกต่อไป